มาคิดราคาให้ลูกค้ากันนี่ลูกค้ามาจากไหน
สิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรีมันเลือกกันโอ้โห
เป็น
นี่มา
นะ
เบา เบา
เอาชิ้นดำ
โอ้โห อ่ะอันนี้20 บาทนะครับง่ายๆ อันนี้ก็ อันนี้ใหม่อันนี้ใหม่อันนี้ขอ50 บาทนะเบาๆเราอะ
50บวก 20โอ้
น่ารัก อ่ะเออ
นับแทบไม่ถ้วนอีก
ผลิตอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับอันนี้
อันนี้จะฝั่งนี้หมดเลยพี่ อันนี้จะฝั่งนี้
ผลิต70 บาทได้ไหมครับพี่ ไป70 บาท
อันนี้ สปริง
สปริง
สปริงวาล์ว
มันขายไงวะเนี่ย มันไม่ใช่สปริงเดิมสปริงแต่งตัวละ20แล้วกันเอาไป
40
เออ
อันนี้
เหมือนกันเหมือนกัน Honda แท้ไปเลยไม่เป็นไรง่ายๆ
นี้
อันนี้45จานนี้มันใช้แล้วอันนี้ไป75โอ้ยใช้น่ารักน่ารัก
340ค่ะ
340ครับคนน่ารักมากเลยมาตั้งไกลเสียไป300เองพี่ <laughs> มาตั้งไกลบวกค่าสตาร์ทรถคุ้มยังไม่คุ้มเลยเนี่ยค่าสตาร์ทรถไว้อะ